ของลับจับได้ไงอ่ะ
เอาไม่รู้สิ
เอาเหรอ
ก็ทำเอาตกใจครับเมื่อนักร้องหนุ่มถังเบียร์ AF10 ครับโพสต์ถึงเหตุการณ์ที่เจ้าตัวเนี่ยถูกคุกคามทางเพศ เมื่อไปซื้อกาแฟครับแต่ว่าโดนหนุ่มนิรนามเดินเข้ามาจับของลับแล้วหนีไปเลยครับ ทีมข่าวเนี่ยต่อสายตรงถึงเจ้าตัวครับก็เผยว่าไปเดินตลาดซื้อกาแฟสักพักครับมีผู้ชายคนหนึ่งเดินเซมา ก็จงใจเดินมาจับเลย ผมก็ตกใจไม่คิดว่าจะโดน และก็กลางตลาดด้วยครับ ตอนแรกที่โดนจับก็ยังไม่โวยวายเพราะคิดว่าเป็นเพื่อนแกล้ง แต่สักพักครับเรามองเขา เขาก็ไม่ขอโทษ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตครับที่โดนคุกคามแบบนี้ ส่วนตัวเนี่ยแจ้งความไปก็เท่านั้น จากนี้ต้องระมัดระวังให้มากขึ้น ส่วนที่โพสต์ครับก็เป็นการเตือนว่าผู้ชายก็โดนแบบนี้ได้เหมือนกันครับ
ต้องมาเดินตลาดอยู่แล้ว เพราะว่า มาซื้อกาแฟอย่างเงี้ยครับ ก่อนผมออกกำลังกายเพราะช่วงเนี้ยผมจะเล่นฟิตเนสค่อนข้างหนักอะครับ ผมก็ไม่ทันระวังตัวแล้วสักพักหนึ่ง มีพี่ผู้ชายคนหนึ่งก็เหมือนเขาเซ แต่ในการเซของเขาเนี่ยเขาจงใจพุ่งเข้ามาหาผมแล้วเขาก็จับตอนแรกที่ผมโดนจับเนี่ยแล้วผมไม่โวยวายเพราะว่าผมนึกว่าอ๋อ เพื่อนแกล้งหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าก็มีเพื่อนที่เล่นฟิตเนสอยู่ด้วยกันก็มาเดินตลาดนี้เป็นประจำอยู่แล้วครับ ไม่เคยครับ ทั้งชีวิตผมเลยครับเนี่ยครั้งแรกผมเลยค่อนข้างตกใจ แล้วก็ผมมีความรู้สึก ว่ามันเป็นการคุกคามที่ไม่ว่าจากผู้ชายหรือผู้หญิงก็ไม่สมควรโดนแบบเนี้ย อย่างตอนเนี้ยอย่างโซเชียลต่างๆเนี่ยเขาก็รณรงค์เรื่อง sexual harassment นะครับผมมีความรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นการคุกคามทางคำพูดหรือการกระทำแบบนี้ครับผมว่าไม่มีใครสมควรจะโดนนะครับแจ้งความไปก็เท่านั้นครับ เพราะว่า
อืม
มันไม่มีหลักฐานอะไร มันไม่มีกล้องวงจรปิด เราไม่ระบุตัวคนทำไม่ได้
อืม อืม
ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราอาจจะต้องแค่ระมัดระวังตัวมากขึ้น
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับขอบพระคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ